Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid Smart นะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะปี 2021 ปลายปีเลยนะ เหมือนได้รถปี 22 นะฮะ แต่ราคาอยู่ปี 21 พี่คันนี้รถหน่วยงานปลดจำการนะฮะได้เป็นสีเทาฟ้านะครับ 649,000 บาทนะผ่อนประมาณ11,000 12,000นะครับ ไปดูรายละเอียดกันนิดนึง ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับนะหุ้มพวงมาลัยหุ้มหัวเกียร์มาให้ใหม่หมดแล้วนะฮะปรับแยกซ้ายขวานะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ130,000ต้องถอยจอทัศน์นะฮะน่าใช้เลยทีเดียวพี่นะครับรถหน่วยงานปลดจำการนะฮะนะครับเจ้าของเดิมยังมีในส่วนของกล้องบันทึกกล้องหน้ามาให้ด้วยนะของโตโยต้าตรงรุ่นเลยคันนี้นะครับด้านหลังก็สวยนะเบาะไม่มียับ นะใช้งานผมว่าน่าจะใช้ในส่วนของด้านหน้าอย่างเดียวนะฮะนะครับด้านหลังยังฟูๆยังตึงๆอยู่เลยนะครับฝาท้ายนะฮะไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับนะอย่างเงี้ยดีนะครับเน้นใช้งานนะฮะนะครับถ้ามาเสียก็เสียตังค์ไม่เท่าไหร่นะครับโดยสภาพโดยรวมมี 95%ครับนะ649,000 บาทนะครับไปดูรายละเอียดในคลิปให้จบเลยครับไปกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองนะกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะฮะสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ซอยเสรีไทย 68 นะฮะมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะใครที่กำลังมองหารถมือสองอยู่มาดูที่นี่ก่อนนะฮะนะครับมีให้เลือกมากกว่า 400-500 คันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้มีอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะรถหน่วยงานปลดจำการนะสำหรับตัว Toyota Corolla Cross นะครับ 1.8 Hybrid เป็นตัว Smart ตัวเริ่มต้นนะฮะปี 2021 นะฮะเลขไมล์อยู่มา130,000นะฮะนะครับก็ปลอดศูนย์ชัดเจนนะของทางมิตซุยซูมิโตโมนะฮะนะครับก็รถหน่วยงานปลดจำการนะบริษัทรถเช่ารายใหญ่เลยของประเทศนะครับ เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับคันนี้จะเป็นสีเทาฟ้านะฮะซึ่งสีเทาฟ้าเนี่ยนะครับที่เพชรยนต์มีให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับมีสีเทาก็มีนะครับสีเทาตัวเทาธรรมดา แล้วก็ตัวสีขาวนะสีดำก็มีนะสำหรับ Cross นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวโฉมเริ่มต้นของไฮบริดนะฮะซึ่งตัว Cross เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามี4รุ่นย่อยนะฮะรุ่นแรกก็ตัวสปอร์ตนะฮะตัวนั้นน้ำมันล้วนนะครับผมเคยลงในช่องนี้สีขาวนะครับแล้วก็ถัดมาก็คือตัวรุ่นนี้ Hybrid Smart นะครับถัดขึ้นไปอีกก็จะเป็นตัว Hybrid Premium นะฮะแล้วก็ท็อปสุดจะเป็น Hybrid Premium Safety นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยระบบไฟฟ้าไม่ค่อยเยอะนะครับก็เน้นใช้งานนะฮะแต่ได้ในเรื่องของการประหยัดนะเทียบเท่าตัวท็อปเลยนะครับก็มี 20 โลลิตรนะฮะมีให้เห็นแน่นอนนะครับคันนี้ปี 2021 นะครับมีบันทึกกล้องหน้านะฮะของหน่วยงานนะฮะที่ใส่มาให้แล้วก็ยังอยู่กับรถอยู่นะฮะนะครับของโตโยต้าเลยนะครับติดมาให้ด้วยบันทึกกล้องหน้านะครับแล้วก็ยางขนาด 17 นิ้วนะครับนะแม็ก 17 นะฮะยางปี 2025 นะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วพี่นะครับเดี๋ยวผมสันไม่บุบไม่ลักยิ้มไฟหน้า Projector Daytime Running Light นะครับมีมาให้นะครับไฟปัดหมอกไม่มีนะสำหรับตัว Smart นะครับนะฮะสัญลักษณ์ด้านหน้าเป็นโลโก้ของไฮบริดนะฮะนะครับไม่ได้ทึบนะครับก็ในเรื่องของระบบ safety มีให้มาพอสมควรครับมี traction control ให้นะครับแล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะครับ Adaptive ยังไม่ถึงรุ่นนี้นะได้เป็นตัวท็อปนะครับก็จะประมาณนี้ฮะหลังคา สวยครับไม่มีสลูปนะครับภายในเป็นเบาะหนังก็เพียงพอต่อการใช้งานนะสำหรับรุ่นนี้หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำนะฮะกระจกเดิมทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในของคันนี้กันครับดูกันต่อในส่วนของภายในกันนะครับภายในเป็นเบาะหนังนะฮะสีดำนะฮะแล้วก็แผงประตูสีดำคอนโซลสีดำทั้งหมดเลยนะครับเบาะเป็นปรับมือธรรมดานะฮะไม่มีระบบไฟฟ้านะครับแต่เนี้ยผมว่าผมโอเคเลยนะผมชอบนะครับถ้าไฟฟ้าไม่เยอะนะอันนี้คือชอบส่วนตัวนะครับเบาะสวยครับไม่ถึงกับยับนะฮะไม่ถึงกับช้ำมากนะครับนะเน้นใช้งานเลยพี่หัวเกียร์หุ้มมาให้ใหม่แล้วนะนี่ได้ของใหม่เลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยครับหุ้มมาให้ใหม่หุ้มหนังให้ใหม่แล้วพี่นะสวยสดงดงามนะครับแผงประตูสวยนะครับนี่สภาพไม่ช้ำนะซีลกาวเรียงน้ำฝานะครับเมนงเมนอาร์คสวย ยางเสียงแน่นๆนะฮะไม่นักเรียงกันเลยพี่นะครับกระจกเดิมโตต้านะฮะ soft touch เดิมนะฮะนะครับแล้วก็กระจกโล่งออโต้ทั้ง4บานนะครับไม่ใช่สิออโต้คนขับนะเป็นกระจกไฟฟ้า4บานพับกระจกไฟฟ้าปรับกระจกไฟฟ้า central lock นะฮะมีมาให้ scuff plate นะครับมีแค่รอยเปื้อนนะฮะนะครับพยางนะฮะตรงรุ่นของครอสนะครับแล้วก็ด้านล่างเป็นพรมนะครับมีมาให้นะคันนี้ เบรกมือจะเป็นเท้าซ้ายย้ำนะครับไม่มีเบรกไฟฟ้านะฮะจะเป็นเบรกมือเท้าซ้ายย้ำนะครับมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะฮะ1 2 3คันนี้มีกุญแจสำรองให้นะฮะนะครับมีกุญแจสำรองให้ นะครับอ่ะมาดู หน้าจอนะครับปึ๊บขึ้นมาแล้ว เลขไมล์ที่ปรากฏนะฮะ132,000 โลมุมทางด้านซ้ายนะฮะนะครับแล้วก็ไฟโชว์อย่างอื่นไม่มีนะครับสวยอยู่นะครับก็เน้นใช้งานทั่วไปนะครับนะโหมดการขับขี่ตัวนี้เป็นของ EV โหมดนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมมี Drive Mode นะครับเดี๋ยวกดให้ดู1 2 3ปุ๊บ ขึ้นมาแล้วนะเป็น power นะครับก็ ถือว่าเป็นโหมดสปอร์ตของคันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ Eco Mode นะฮะนะครับ แล้วก็โหมด Comfort ทั่วไป นะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับ Airbag มีให้7ใบพี่นะมี Cruise Control ให้นะฮะแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะฮะนะครับพวงมาลัยหุ้มมาใหม่นะแจ้งไปแล้วเมื่อกี้นี้ ได้เหมือนได้พวงมาลัยใหม่เลยสวยเลยไม่มีสะกิดนะครับ แอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับ นะฮะเป็นออโต้ด้วยแล้วก็ปรับ duo ได้นะครับหน้าจอ touch screen นะฮะขนาด10 นิ้ว9 นิ้ว10 นิ้วประมาณนี้ดูกล้องถอยหน่อย1 2 3ปุ๊บ นี่ ถือว่าให้มาชัดเจนนะฮะนะครับให้มาชัดเจนเลย สวยอยู่นะฮะช่องแอร์ขนาดใหญ่นะแอร์เย็นดีนะฮะแล้วก็มีแอร์ตรงด้านหลังด้วยนะครับกระจกมองหลังตัดแสงเป็นก้านโยกนะฮะแล้วก็ตัวบันทึกกล้องหน้านะเดิมๆเนี่ยนี่ของโตต้านะครับติดมาให้ด้วยนะครับด้านบนเพดานมีไฟนะฮะแล้วก็โบกด้วย สกลาสีดำนะครับไม่มียันไม่มีขละ นะครับมีแผงกันแดดมีกระจกให้มีไฟให้ทั้งสองฝั่งนะฝั่งคนขับด้วย มีไฟให้นะครับมีกระจกให้นะครับคอนโซลสวยนะครับ soft touch เดิมนะฮะมีที่ใส่ของใส่เก๊ะ นี่ นะคู่มือการใช้งานยังอยู่ครับนะเบาะคนข้างๆสวยครับ ปีกเบาะไม่ล้มนะฮะแล้วก็ไม่มีขาดด้วยนะฮะได้สภาพเดิมนะครับไปดูต่อในส่วนของด้านหลังครับมา ปุ๊บเดี๋ยวผมเปิดไฟไว้รอเลยปุ๊บ แล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นเบาะหนังหมดเลย นะครับแผงประตูสวยมีที่วางแก้วให้ นะครับลำโพงมีให้ด้วยนะฮะซีลกาวเรียงหน้าฝานะครับมีนมเมนอาร์คอยู่ครบถ้วนเลยพี่นะครับกระจกเดิมโตต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยครับนะแล้วก็พื้นที่ด้านหลังนี่นะครับเบาะนุ่มๆเลย ไม่ช้ำนะฮะนะครับด้านหลังสามารถปรับเบาะพับเบาะลงมาได้นะครับ แล้วก็ที่พักแขน นะนี่มีใส่แก้วได้ด้วยนะครับเบาะเป็น 60 40 นะครับ 60 40 ไม่ช้ำนะด้านหลังมีแอร์ให้ แล้วก็พยางรองพื้นตรงรุ่นครับของ Cross ด้านบนมีที่ มีไฟห้องโดยสารให้อีกหนึ่งจุด นะครับ สามารถพับเบาะได้ นะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าม่านบังสายตานะครับ อันนี้ผมเอาลงอยู่ นะครับอ่ะล้อขนาด 18กับ17 นิ้วนะครับยางมิชลินนะครับไพมาซี่ครับผม นะปี 2025 นะครับ ปี 2025 พี่ คันนี้เดี๋ยวผมดูก่อน ปึ๊บนี่ปี 25 นะครับ เนี่ยยางเป็น 215 60 17 นะครับแล้วบนหลังคาไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะด้านท้ายกระจกเดิมนะฮะโตต้านะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะติดครบครับนี่ไฟเลี้ยวไฟเขาดังติดปกตินะด้านหลังสัญลักษณ์ตัวไฮบริด ครับแล้วก็ฝาท้าย นะเป็น ค้ำโช้คธรรมดานะครับโช้คค้ำฝาธรรมดานะไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ น็อตฝาหลัง เดิมครับไม่เคยเปลี่ยนน็อตฝาท้ายเดิม ไม่เคยเปลี่ยนนะฮะแล้วก็รางน้ำสวยครับ นะฮะรางน้ำสวย นี่มันจะต่ออย่างนี้พี่นะเดี๋ยวผมต่อให้ดูปุ๊บ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวนะผมใช้มือเดียวนะ ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะปุ๊บอ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า ปุ๊บ ได้ละนี่เนี่ยประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ดึงมาเนี่ยมันก็จะเกี่ยวอย่างนี้ นะครับอ่ะประมาณนี้ นะฮะใช้งานได้ปกติครับ สำหรับตัวนี้ เนี่ยรูดเก็บได้ปกตินะครับ ยางอะไหล่ไม่มีนะมีชุดซ่อมยางให้นะครับ แล้วก็แม่แรงบล็อกขันล้อแม่ขันแม่แรง อุปกรณ์ช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะแล้วก็หูล่างนะครับได้สภาพเดิมพี่ซีลกาวนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ชัดเลย นะครับรองพื้นเดิมพี่ นะอ่ะประมาณนี้สำหรับด้านท้ายนะ รองรับน้ำมัน E20 นะครับแผงประตูฝั่งซ้ายสวย นะ ได้สภาพเดิมนะเบาะสวยเดิม เนี่ย ส่วนมากรถหน่วยงานรถเช่าประมาณนี้นะครับ จะสภาพค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็เข้าศูนย์ตรงตามระยะ แผ่นเพจนะครับ December นะปี 2021 ฮะเลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง 2ZR นะฮะนะครับ December ปี 2021 เหมือนได้รถปี 22 นะแต่ราคาอยู่ปี 21 นะฮะ 649,000 บาทพี่สำหรับคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000นะฮะนะครับผ่อนประมาณ 11,000 12,000ออกค่าประมาณ 900,000 ภาษีพรบนะฮะ29 ธันวานะครับ69 ยาวๆไปนะครับฝั่งนี้เหลี่ยมคมสันไม่บุบไม่ลักยิ้มนะฮะนะครับ นี่ไฟหน้าติดครบ daytime ครบ ไฟเลี้ยวไฟเข้าทางครบนะครับทะเบียนสวยด้วยนะ 2994 นะครับ อ่ะ ดู ฝาหน้านะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แล้วก็น็อต ไม่ขยับนะ สภาพเดิม โค้ดโตโยต้ายังอยู่นะซีลกาวเดิมทั้งฝานะครับ นะชนวนกันความร้อนนะแห้งๆนะครับ ไม่ติดท้องช้าง ไม่ตกท้องช้างนะ ซีลกาวเต็มทั้งฝาพี่นะครับฟิล์มใสยังอยู่ อ่ะเครื่องยนต์นะฮะ 2ZR นะครับ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะ ติ่งกาวยังอยู่นะฮะนะครับแห้งๆเลยพี่ นะครับทำงานควบคู่กับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังประมาณ141แรงม้านะครับมอเตอร์ไฟฟ้าพี่ แบตเตอรี่นะฮะเป็นฟิวส์รีเลย์ ECU ครับแล้วก็ปั๊ม ABS ด้านในนะครับสีส้มคือชุดสายไฟของไฮบริดฮะ คานบนหม้อน้ำด้านหน้าเดิมฮะพี่ดูสภาพ เดิมๆเลย นะสีเดิมนะฮะรองพื้นเดิมเลย นะครับอ่ะประมาณนี้ คันนี้ออกห้างในประมาณ 900,000 กว่านะครับเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา 649,000 บาทนะครับ 649,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ11,000 12,000ประมาณนี้นะฮะนะครับน่าใช้อยู่นะในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน 20 โลลิตรมีให้เห็นนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นของทางไฮบริดนะครับดังนั้นระบบไฟฟ้าออปชันต่างๆ ไม่ค่อยเยอะนะแต่ผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับมี traction control ให้นะครับแล้วก็แอร์แบ็กมีให้ครบนะครับโอ้โหพี่ใครหารุ่นนี้อยู่นะมาดูที่นี่ก่อนนะครับ649,000 บาทนะเบอร์ผมด้านล่าง0 9 3 2 6 9 9 8 9 8นะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะหรือว่าช่องทางทางไลน์แอดนะครับ @66BBB 6 2 ตัว B 3 ตัวแคปรูปและส่งรูปเข้ามาในแชทได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมีน้องช่วยตอบ 24 ชั่วโมงนะฮะมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ซอย 68เสรีไทย 68ฮะมีนบุรีกรุงเทพครับเบอร์ผมด้านล่างติดต่อโทรหากันก่อนนะครับเดี๋ยวมาแล้วไม่เจอรถนะครับอ่ะไว้มานี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ